เป็นตัวแทนของสมาชิกกลุ่มสาขาการบัญชีปี 63 จะมาสัมภาษณ์เรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงของไร่ของพ่อค่ะ
ก่อนนะคะก็จะมาถามประวัติส่วนตัวของพี่เขาก่อนนะคะ
ครับ ผมชื่อนะครับ นายรัชพลนะครับเกรียงไกรสิงห์ครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะ เรียกชื่อเล่นว่าฮิวโก้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮิวโก้เนาะก็ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจุด ที่เริ่มก็คือตรงนี้เมื่อก่อนนะครับจะเป็นพื้นที่ป่าเนาะสวนแล้วก็จะเป็น ที่ของคุณพ่อ แล้วหลังจากนั้นคุณพ่อก็เสียชีวิตแล้ว มันก็ปล่อยรกร้างไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็เรียนจบก็ออกไปทำงาน หน่วยงานราชการแล้วก็บริษัท และจนวันหนึ่งผมก็ย้ายกลับมาทำงานใกล้บ้าน ตอนนั้นก็คิดว่ามีพื้นที่ที่ว่างเปล่าเนี่ยเราน่าจะทำให้เกิดประโยชน์
อืม
ก็ตอนนั้นผมก็ เริ่มแรกก็ ลงมะนาวก่อน ทั้งสวนเนี่ยฮะผมลงมะนาวหมดเลยทั้งสวนเลยก็ หลังจากนั้นมะนาวออกผลผลิต พอถึง หน้า ฝนครับมะนาวเนี่ยราคามันไม่ดีเนาะ ผมเก็บได้ทั้งสวนเนี่ยก็ หน้าฝนก็ประมาณ10-20 กระสอบแล้วทีนี้เราจำหน่ายไม่ได้คือราคาไม่มีพ่อค้าโครงการรับซื้อเหมือนกับว่า เราต้องทิ้งเปล่าเหมือนว่าเราทำมาทั้งปีเหมือนเราต้องทิ้งเปล่า แล้วทีนี้ผมก็ คิดปรับเปลี่ยนว่าเราต้องทำอย่างอื่นที่จะทำรายได้แล้วก็ ศึกษาแนวทางเรื่องเกี่ยวกับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็จะเป็นเกษตรผสมผสานนะครับก็ทีนี้ก็เริ่มขุดบ่อทำเป็นแปลงผักนี่ครับก็กลายมาถึง จนทุกวันนี้ก็ ที่มาของไร่ของพ่อเนี่ยก็คือ ส่วนหนึ่งคือพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ของพ่อก็เลยกลายเป็นที่มาของไร่ของพ่อแล้ววันหนึ่งผมก็ตัดสินใจ ลาออกจาก งานประจำครับก็ มาใช้ชีวิตที่ว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่สวนเนี่ย ก็เลยว่าเขา ในหลวงรัชกาลที่ 9เขาดำเนินเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ผมก็เลยคิดว่า วันนั้นที่ตัดสินใจลาออกขึ้นมาทำงานเนี่ยก็อีกเป็นส่วนหนึ่งที่คำสอนที่ในหลวงก็เลยว่า อาจจะ เป็นที่ของคุณพ่อด้วยเป็น คำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9ก็เลยกลายเป็นที่มาของไร่ของพ่อนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วการเปลี่ยนแปลงระหว่างทำงานบริษัทหรือว่าทำงานราชการนะคะกับ
นะ
ความแตกต่างที่เรากลับมาทำไร่ของพ่อนี้มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อ๋อคือในส่วนของราชการเนี่ยหรือว่าหน่วยงาน บริษัทเนาะ เราจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวครับเพราะว่าเราต้องทำงานเนาะเช้าเย็นกลับแล้วก็บางทีเราต้องติดไปชมนู่นไปอบรมนู่นนะครับคือแต่ทีนี้ส่วนหนึ่งที่ผมลาออกก็คือผมเพื่อจะมาอยู่กับครอบครัวด้วยเพราะว่าถ้าเราทำเนี้ยคือเรามีเวลาอยู่กับครอบครัวด้วยเนาะแล้วก็ส่วนรายได้เนี่ยเราอาจจะ ต้องขยันกว่าที่เราทำเกี่ยวกับในราชการเนาะเพราะว่าเรา
อืม
ถ้าเราทำน้อยเราก็ได้เงินเดือนน้อยถ้าเราทำเยอะเงินเราจะได้เยอะ แต่เราทำงานราชการในบริษัทเนี่ย เราทำเท่าไหร่เงินเดือนเดือนหนึ่งเราก็ได้ประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราต้องขยันครับแต่ว่าความอยู่ที่ความสบายใจนะอยู่นี่แล้วก็อยู่กับครอบครัวด้วย ครับผม
ค่ะแล้วก็ผลผลิตส่วนใหญ่ที่ได้จากไร่ของพ่อหรือว่านี่คือมาจากพืชชนิดไหน
ผลผลิตที่ไร่ของพ่อก็มีหลากหลายครับตอนนี้นะก็จะมีผักมีถั่วมีมะนาว มีเงาะ มีฝรั่ง มีกล้วยมีมะละกอ และมีผักกูด แล้วก็ตอนนี้ก็ลำลงอยู่ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแปลงสตรอเบอรี่ครับ
อืม
ครับ
มีแบบหลากหลายไหมคะที่แบบขายดีสุดหรือว่าอะไร
ที่ขายดีที่นี่ขายดีทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ
ผลผลิตไม่พอขายเพราะที่นี่ไม่พอขายครับส่วนใหญ่ในผักที่เนี่ย
อ๋อ
ลูกค้าก็จะส่งสั่งเข้ามาเนี่ย แล้วคิวยาวด้วยนะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ผมไม่ช่วงแรกๆเนี่ยผมก็เริ่มประกาศในเฟซแต่ช่วงหลังเนี่ยผมไม่ได้ประกาศแล้วเพราะว่าเวลา
อืม
เขาสั่งเนี่ยผมก็บอกว่าถ้าถึงคิวแล้วผมก็จะไปส่งให้
อืม
เพราะผักของเราเนี่ยมันไม่ได้ใช้สารเคมีคือ เราฮอร์โมนเราก็ทำเองสารไล่แมลงเราก็ทำเองครับครับครับ
ค่ะแล้วก็ปัญหาอุปสรรคนี่มียังไงบ้าง
มีปัญหาอุปสรรคเพราะว่า หนึ่งเรื่องน้ำครับนี่ก็คือตอนนี้เราใช้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
อืม อืม
อาจจะมีบ้างหน้าฝนเนี่ยเพราะว่า อาจจะไม่มีแสงแดดเนาะแต่ว่าก็ดีหน้าฝนเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
เราไม่ต้องใช้น้ำเยอะ แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เราต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำเนี่ยเรื่องปลั๊กไฟเรื่อง ปั๊มน้ำพวกนี้ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งผักเนี่ยอาจจะโตช้าหน่อยหนึ่งเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะอาจจะมี โรคแมลง มากัดกินเยอะหน่อยเพราะว่า แล้วก็ผักของเราอาจจะไม่สวยอาจจะไม่ใหญ่แต่ว่าเรากินแล้วปลอดภัยสบายใจครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ